HP Victus 16 โน้ตบุ๊กเกมมิ่งสเปคเกินราคาที่มาพร้อมกับ RTX สี่พันห้าสิบ ชิปเซ็ต Intel Core ไอ ห้า ตัวใหม่ Gen สิบสาม แรมถึง สิบหก กิก จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream Up Let's go โดยเจ้าตัว HP Victus 16 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่นะครับจากค่าย HP เลย ซึ่งทั้ง HP นะครับเขาจะเปิดมาทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ตัวพี่ใหญ่สุดนะครับก็จะเป็น HP Omen นะครับ Transcend สิบหก ถัดมานะครับพี่รอง HP Omen สิบหก แล้วก็ที่เราได้มานะครับก็จะเป็น HP Victus 16 นะครับ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับทั้ง สาม รุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาใหม่เลยในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ไม่นานมานี้เองนะครับแล้วก็แล็ปท็อปเกมมิ่งนะครับที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมหนักๆจริงๆ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยอัดสเปคมาคุ้มมากๆ โดยเฉพาะระบบระบายความร้อนนะครับผมและที่สำคัญเลยใครที่เป็นสายสื่อคอนเทนต์หรือว่าเป็น content creator นะครับใช้โน้ตบุ๊กในการตัดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับก็เอาง่ายๆเป็นโน้ตบุ๊กไฮบริดแล้วกันทำได้ทั้งเล่นเกมสุดๆ หรือว่าจะเป็นการตัดต่อก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับโอเค เรามาดูน้อง Victus สิบหก ที่ผมได้มาอยู่ในมือดีกว่านะครับ Victus สิบหก ที่อยู่ในมือของผมนะครับก็จะมีขนาดที่อลังการนะครับก็จอ สิบหก นิ้วนะครับผมมาดูรอบเครื่องกันดีกว่านะครับด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยด้านบนสุดครับก็จะเป็นพอร์ตสายชาร์จนะครับถัดมาก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับพอร์ต ยู เอส บี ที่เป็น Type A นะครับสองพอร์ตแล้วก็ ยู เอส บี Type C หนึ่ง พอร์ตนะครับส่วนด้านซ้ายมือของผมนะครับตัวนี้ด้านบนก็จะเป็นช่องเสียบสายแลนนะครับตัวนี้ก็ยังมีมาให้อยู่นะครับพอร์ต ยู เอส บี Type A หนึ่ง พอร์ตนะครับแล้วก็จะเป็นรูนะครับระบายความร้อนด้านล่างนะครับก็จะมีช่องรูหูฟังนะครับ สามจุดห้า นั่นเองเป็นช่องลมเอาไว้ดูดลมเข้าดูดลมออกประมาณนี้นะครับผมด้านในก็จะมีลำโพงนะครับจะอยู่ใต้จอตรงนี้เลยนะครับมีสัญลักษณ์ Victus แล้วก็ที่สำคัญนะครับรอบนี้เนี่ยลำโพง บี แอนด์ โอ ด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ Touchpad มีขนาดใหญ่นะครับแป้นพิมพ์เป็น Full Size นะครับมี numpad มาให้ด้วยนะครับส่วนด้านบนตัวนี้ก็จะมีกล้องเว็บแคมนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยดีมากนะครับสามารถเลื่อนปิดแล้วก็เปิดได้ตัวนี้ save เรายังไงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยแฮกเกอร์จะแฮกเราจากกล้องเว็บแคมนี่แหละตัวนี้นะครับสามารถเลื่อนเพื่อปิดกล้องได้นะครับผมก็จะสังเกตง่ายๆเวลาเราปิดกล้องเนี่ยมันจะเป็นแถบๆลงมานะครับซึ่งกล้องตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Full เอช ดี นะครับไม่ใช่แบบ เอช ดี ธรรมดาอีกต่อไปนะครับผมส่วนด้านล่างตัวเครื่องตัวนี้ก็จะมีรูระบายความร้อนที่เรียกได้ว่าใหญ่มากๆแล้วก็บอกได้เลยว่าไม่ร้อนเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแทบจะไม่ร้อนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเขามีระบบระบายความร้อนแบบใหม่นะครับโดยเครื่องนี้นะครับ Victus สิบหก ที่ผมได้มาจะให้ Windows แท้นะครับเป็น Windows สิบเอ็ด มากับตัวเครื่องเลยนะครับโลโก้จะอยู่ด้านล่างตัวเครื่องนะชิปเซ็ตนะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็น Intel Core ไอ ห้า นะครับ สิบสามห้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับก็จะเป็นชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับรอบนี้เป็น Generation ที่ สิบสาม แล้วนะครับประสิทธิภาพแรงกว่าเดิมนะครับหลายเท่าเลยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับการ์ดจอนะครับแน่นอน NVIDIA GeForce RTX สี่ สี่ห้าศูนย์ นะครับตัวนี้แรงมากนะครับยอมรับเลยว่าแรงจริงๆนะครับแรมให้มา สิบหก กิกนะครับเป็น ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ bus สี่พันแปดร้อย เลยนะส่วน Storage นะครับแน่นอน เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู นะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ด้วยกัน ประสิทธิภาพการใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วๆไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสบายลื่นๆนะครับใช้ทำงานก็สบายแน่นอนนะครับแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กหรือว่าเกมมิ่งแล็ปท็อปแล้วเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงการเล่นเกมกันบ้างนะครับการเล่นเกมเขาจะมีโหมด Omen Gaming Hub มาให้นะครับผมตรงแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับตรงคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับผมเป็น Omen นะครับกดเข้ามานะครับถามว่า Omen Gaming Hub สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับสามารถดูระบบการทำงานของพวก ซี พี ยู นะครับ จี พี ยู แรม ต่างๆ ดูอุณหภูมิได้นะครับผมสามารถบูตนะครับ Network นะครับบูตค่ายเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสามารถบูตได้นะครับและที่สำคัญก็คือสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับเพราะว่าโหมดของเขาเนี่ยมีหลายโหมดเลยนะครับเขาเรียกว่า power mode นะก็จะมีโหมด eco ก็คือประหยัดพลังงานนะครับโหมด balance ก็คือสามารถ hybrid ได้นะครับระหว่างจะแบบใช้งานหนักใช้งานน้อยอะไรแบบนี้และที่สำคัญเลยโหมด performance อันนี้เหมาะสำหรับคนที่จะเอาไว้เล่นเกมนะครับก็คือจะเปิดประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับและพัดลมนะครับอย่างที่บอกไปว่าพัดลมของเขาเนี่ยมีเยอะมากนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยเด่นสุดๆก็คือจะเป็นเรื่องระบบระบายความร้อนนะครับสามารถเปิดปิดพัดลมได้สามระดับนะครับมีระดับ auto max ก็คือเปิดสูงสุดหรือว่าจะเป็น manual นะครับปรับแต่งได้นะครับโดยพัดลมสามารถหมุนได้เร็วสูงสุดนะครับ ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับก็ถือว่าเร็วมากสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับผมซึ่งรอบนี้นะครับเขามาพร้อมกับ Omen Tempest Cooling หรือหรือหรือเขามีฉายาด้วยนะเทพวายุนะครับผมโอ้โหชื่อโคตรเท่เลยนะครับเทพวายุของเขานะครับหรือว่าระบบระบายความร้อนของเขารอบนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเป็นระบบแบบใหม่นะครับก็คือช่องลมด้านหลังเนี่ยจะถูกดูดลมเย็นเข้าแล้วก็เป่าออกด้านนอกนะครับที่สำคัญเลยนะใครที่กังวลว่าเฮ้ยพัดลมมันเล็กลงเนี่ยมันจะมีผลหรือเปล่านะครับตัวนี้ประสิทธิภาพการระบายความร้อนดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับผมหรือใครที่กังวลว่าเฮ้ยแล้วความดังมันเป็นประมาณไหนเดี๋ยวไปฟังกันดูครับ พัดลมดังสุดก็จะประมาณนี้นะครับเราก็ต้องยอมรับได้นะครับเกมมิ่งโน้ตบุ๊กเนี่ยเวลาเราเล่นๆไปเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ระบายความร้อนออกนะครับมือเราร้อนหัวเราก็จะร้อนเองนะครับโอเคมาพูดถึงการระบายความร้อนไปแล้วนะครับเรามาพูดถึงการเล่นกันบ้างนะครับจากที่ผมไปเล่นมาผมก็ไป test มาหลายเกมนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แบบเซียนเกมเมอร์ขนาดนั้นนะครับ จี ที เอ V นะครับปรับระดับกราฟิกเนี่ยเรียกได้ว่าเปิดจะสุดเลยนะครับเพราะว่าผมเข้าไปใน GeForce นะครับก็คือปรับให้มัน Optimize ให้แบบสุดเลยนะครับหรือจริงๆเนี่ยเราเข้าไปใน Omen Gaming Hub นะครับตัวนี้ก็สามารถปรับ Performance ให้แบบดันสุดได้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ frame rate จะอยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบสี่ถึงหกสิบสาม frame rate นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเล่นได้ลื่นๆนะครับอุณหภูมิ ซี พี ยู การ์ดจออะไรก็ขึ้นตามปกตินะครับพัดลมก็อาจจะหมุนเร็วนิดนึงนะส่วนเกมถัดมานะครับซึ่งถือว่าเป็น frame rate ที่ค่อนข้างเหวี่ยงนิดหน่อยนะครับอย่าง Resident Evil นะครับตัวนี้ผมเล่นเป็นตัว demo นะตัวนี้ผมก็ปรับเป็น High นะครับตัวนี้ frame rate จะวิ่งอยู่ประมาณ ห้าสิ สิบเก้าถึงแปดสิบเจ็ด frame rate นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนเกมอย่าง Apex แล้วกันนะครับตัวนี้ผมก็ปรับกราฟิกเป็น High นะครับเรียกได้ว่า frame rate เนี่ยวิ่งสูงมากนะครับจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า frame rate นะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอย่างเกม พับจี นะครับตัวนี้ผมปรับกราฟิกเป็น Ultra นะครับก็ปรับเป็นสูงสุดเลยจะอยู่ราวๆเจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า frame rate นะครับถือว่าเล่นได้นะผมว่าสุดๆเลยนะครับปรับ High ด้วยนะครับทุกอย่างเนี่ยปรับ High หมดเลยนะส่วนเรื่องของความดังพัดลมเนี่ยตอนเล่น พับจี ยังไม่ดังมากเท่ากับ จี ที เอ นะ จี ที เอ จะดังกว่านะครับเกมถัดมาอย่าง Dead by Daylight ปรับกราฟิก Ultra frame rate นิ่งมากนะครับวิ่งจะอยู่ หกสิบสอง เฟรมนะครับแทบจะไม่ตกไปจากนี้เลยนะครับส่วนใครที่เป็นสายแบบว่า เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Open World นะครับแบบผมนะ Genshin Impact นะครับตัวนี้ก็ปรับ High นะครับผมแนะนำให้เล่นใน พี ซี เลยเพราะว่า หกสิบ เฟรมเนี่ยนิ่งกริบลื่นๆ สบายๆ เปิดทิ้งไว้และที่สำคัญเลยนะครับตอนเล่น Genshin เนี่ยพัดลมแทบจะไม่ดังเลยก็คือมันสามารถระบายความร้อนได้อย่างชิลๆนะครับใครที่เป็นสาวก Genshin เอาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปเล่นสบายนะครับไปลงดันลงอะไรเปลี่ยนใจใช้ skill frame rate นิ่งๆอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับส่วนอุณหภูมิความร้อนนะครับต่อให้เขาจะมีระบบระบายความร้อนยังไงเราก็ต้องมาลองดูว่าเป็นยังไงนะครับจากที่ผมไปใช้มาเนี่ยพัดลม auto เนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเวลาที่เราเล่นเกมหนักจริงๆเนี่ยพัดลม auto มันจะเป่าลมแรงมากนะครับมันจะเป่าลมออกแรงมากๆนะครับก็จะดูดลมเย็นเข้าเป่าลมร้อนออกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าบริเวณที่จะอุ่นเป็นพิเศษนะครับก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นบริเวณปุ่ม ดับเบิลยู เอส ดี นะหรือว่าปุ่มเดินที่เราเกมเมอร์ใช้กันนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นบริเวณที่พัดลมเป่าลมร้อนออกนะครับฝั่งนี้ก็จะอุ่นหน่อยนะครับจะอุ่นเป็นพิเศษนะครับหรือเวลาที่เราเล่นไปด้วยอัดหน้าจอไปด้วยอ่าสำหรับสายสตรีมมิ่งนะครับอาจจะมีอุณหภูมิความร้อนที่สูงขึ้นมานะครับในด้านของอุณหภูมิ ซี พี ยู นะครับแต่ว่าเวลาผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีนะครับมันก็จะกลับมาอุณหภูมิปกติแล้วนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของโน้ตบุ๊ก gaming อยู่แล้วนะครับผมโอเคพูดถึงเรื่องเกมแล้วนะครับอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นในเรื่องของสีสันตัวนี้เนี่ยไฟคีย์บอร์ดนะครับลืมบอกไปว่าสามารถปรับแต่งได้ใน Omen Gaming Hub และที่สำคัญเลยถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจที่จะเอาเป็นสีเดียวนะครับมันยังมี Omen Light Studio นะครับก็คือสามารถปรับแต่งสีเปลี่ยนเป็นสีเขียวเป็นสีแดงอะไรต่างๆที่ปัจจุบันผมก็ใช้แบบหลายๆสีอยู่นะครับผมก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจเราเลยนะครับมาพูดถึงหน้าจอของเขากันบ้างนะครับหน้าจอของเขาเนี่ยขนาด สิบหก นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะครับค่า refresh rate อันนี้ยังไม่ได้แจ้งไปนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับในราคานี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับแต่รอบนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับจัดเต็มจริงๆนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ด้วยนะครับถามว่าจอเป็นยังไงบ้างนะครับคือจริงๆผมมีงานเปิดตัวเขาด้วยนะครับที่แรกไปดูตัวรุ่นพี่คือจอเทพมากเพราะว่าความสว่างเอยหรือว่าสีสันเอยเนี่ยโอ้สุดๆนะครับแล้วก็ลองมาดูรุ่นน้องอย่าง Victus จะสามารถทำได้ขนาดไหนปรากฏว่าทำได้ดีนะครับการดูไฟล์ โฟร์ เค นะครับดู YouTube ดู Netflix เนี่ยดูได้สบายเลยนะครับและที่สำคัญคือมันเป็นจอ สิบหก นิ้วนะครับเราอาจจะคุ้นชินกับจอ สิบห้าจุดหก นิ้วมาก่อนเนี่ยจอ สิบหก นิ้วเนี่ยจะเต็มตามากกว่านะครับเล่นเกมเนี่ยโอ้โห สุดๆนะครับผมบอกได้เลยว่าสุดๆนะครับเรื่องของลำโพงการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างนะครับแน่นอนว่า บี แอนด์ โอ เนี่ยมันเป็นตัวเก่าที่ Victus เคยใช้มาก่อนนะครับซึ่งผมก็การันตีว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับได้รับยินเสียง surround แต่ผมมั่นใจว่าเหล่าเกมเมอร์ทุกคนเนี่ยก็คงไม่ใช้แบบว่าลำโพงจากอ่าจากตัวเครื่องหรอกใช่ไหมครับเออก็คงจะซื้อแยกต่างหากนะครับผมแต่ว่าเขาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะส่วนตัวผมชอบด้วยนะครับมาพูดถึงแบตเตอรี่นะครับด้วยความที่มันเป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กนะครับใครที่อยากจะแบกไปใช้งานต่างสถานที่นะครับเอาไปทำงานในออฟฟิศเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เปิดโหมด Eco ดีกว่านะครับเพราะว่าก็คงไม่มีใครแบบถอดสายชาร์จเล่นเกมหรอกนะครับโน้ตบุ๊กเนี่ยปัจจุบันเขาทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าโน้ตบุ๊กถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้สายชาร์จนะครับจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับตัวนี้ลองแล้วนะครับว่าตอนชาร์จด้วยแล้วก็ตอนถอดเนี่ยเป็นยังไงจริงๆมันก็เล่นได้นะครับอย่างผมลองอย่างเกม พับจี นะครับ พับจี เนี่ยตอนที่เสียบสายชาร์จเล่นเนี่ย frame rate มันจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก แต่พอถอดเนี่ยโอ้โหตกไปประมาณเหลือ เก้าสิบ เฟรมอะไรแบบนี้นะครับ หกสิบถึงเก้าสิบ เฟรมก็ตกหนักอยู่นะครับผมแต่ถามว่ามันถอดแบตเล่นได้ไหมมันก็สามารถถอดได้นะครับแต่แนะนำให้เสียบแบตเล่นดีกว่านะครับด้วยความที่เป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กนะครับแบตเตอรี่ก็อาจจะไม่ได้อึดมากขนาดนั้นนะครับด้วยความที่มันจะต้องใช้ performance ต่างๆแต่โหมด Eco ของเขาก็ประหยัดแบตใช้ได้เลยนะครับผมอ้าวลืมบอกไปสำหรับคนที่จะเอาไปใช้งานเป็น content creator อ่าเป็น editor ต่างๆนะครับสามารถตัดต่อได้นะครับผมเนี่ยลองไปตัดต่อมาแบบไฟล์เป็นคลิปของทางช่องเราเองเลยนะครับผมไฟล์ที่ถ่ายมาเป็น โฟร์ เค หมดเลยนะครับถามว่า render เป็นยังไงถ้า render เป็น Full เอช ดี นะครับสบายๆลื่นๆชิวๆเลยนะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมง render เสร็จแน่นอนคลิปความยาวประมาณ สิบห้า นาทีนะครับผมแล้วก็ Pop up Effect ใส่เต็มเลยนะครับผม render Full เอช ดี สบายแต่ถ้า โฟร์ เค เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าแรมเนี่ยมันวิ่งเต็มจนเกินไปนะครับส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะไป render นะครับถ้าเป็น Full เอช ดี ธรรมดาเนี่ยสบายแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่า render เป็นไฟล์ โฟร์ เค แล้วเนี่ยโอ้โหอาจจะหนักสำหรับน้องเกินไปหน่อยนะครับผมอาจจะต้องอัพเป็นรุ่นพี่เขาไปนิดหนึ่งนะครับโอเคมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนอยากจะทราบแล้วว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวก่อนราคาเนี่ยเราบอกก่อนนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับสั่งซื้อตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนปีนี้นะครับผมคุณผู้ชมจะได้รับของขวัญสุดพิเศษนะครับสำหรับ Omen หรือ Victus Fury Gaming Bundle มัดรวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหูฟังสุดล้ำนะครับเป็นหูฟัง gaming จาก HyperX นะครับหรือจะเป็นเมาส์ gaming จาก HyperX เช่นเดียวกันและรับบริการอัปเกรดนะครับ เอ ดี พี สูงสุด สาม ปีนะครับโดยมูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับเมื่อคุณผู้ชมนะครับซื้อแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กนั่นแหละนะครับจาก Omen หรือ Victus นะครับเฉพาะรุ่นที่ร่วมรายการนะครับโดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้า ไอ ที ชั้นนำทั่วประเทศเลยใครที่ต้องการอยากจะได้ของแถมสุดพิเศษแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับใครสนใจเนี่ยรีบหน่อยก็ดีนะครับที่สำคัญเลยนะครับโน้ตบุ๊กที่ได้ Intel สิบสาม ห้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับประสิทธิภาพแรงจัดนะครับและที่สำคัญเลยการ์ดจอแรงมากนะครับ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ค่า refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับหาไม่ได้อีกแล้วนะครับในราคา สามหมื่น บาทเนี่ยหาแทบไม่ได้อีกแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว HP Victus สิบหก นะครับ คุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงกับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งรุ่นนี้นะครับชอบตรงไหนนะครับคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และที่สำคัญนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับฝากไปติดตามช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok นะครับฝากติดตามให้หมดเลยนะใครที่สนใจนะครับ Victus นะครับสิบหก ตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมนะครับกับ Victus สิบหก สุดหล่อก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนละกอย